อุ้ยนี่สวยแล้วได้แค่นี้เองเหรอ
Oh my god ฮัลโหล กลับมาพบกับแอริกะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยแอริกะจะมาทำคลิป
พลีชีพค่ะทุกคนเราจะเปิดรูปสมัยเรียนมหาลัยของแอริกะให้ดูกันเห็นหน้าแล้วจะรู้สึกว่า
Oh my goodness.
นี่พี่แอริกะเหรอ
แต่วันนี้เนี่ยเราตั้งใจจะทำคลิปนี้เพราะว่าเราอยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะว่า อย่ายอมแพ้ต้องสู้ต่อไปนะคะ เราทุกคนสามารถแบบสวยขึ้นได้ค่ะ อย่างเช่นแอริกะเป็นต้น เพราะว่าใครๆเนี่ยชอบมาบอกว่าอุ้ยทำไมตอนนี้แบบดูผิวดีจังดูผิวใสจัง อยากจะบอกเลยว่า จากตอนนั้นมาถึงตอนนี้แทบจะเป็นหนังคนละเรื่อง นางเอกคนละคน คือไม่ใช่อีนี่ ไม่ใช่คนนี้ตอนนี้แน่นอน
ตอนนี้เรามาไกลได้เท่านี้แหละต้องยอมรับว่าได้เท่านี้ก็บุญแล้ว <laughs> แต่เราก็มาไกลแล้วจริงๆถ้าอยากรู้แล้วว่าจากตอนนั้นมาถึงตอนนี้เนี่ยแอริกะมีพัฒนาการมากแค่ไหนเราย้อนเวลากลับไปดูกันค่ะ Let's go พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะที่จะได้ดูรูปของแอริกะสมัยเรียนมหาลัยทำใจดีๆไว้นะคะทุกคนอย่ากรีดร้องเสียงดังอย่าปาข้าวของโอเคค่ะมาเริ่มกันที่รูปที่1กันเลยนะคะรูปที่1รูปนี้แม่ <laughs> โอ้ยดูหน้าดิดูหน้าแอริกาดิคืออยากจะปิดหน้าคือนี่อายเวอร์
วัน back to school เนี่ยเราก็ต้องใส่ชุดนักเรียนนะคะ กลับไปเรียนที่มหาลัยค่ะ
ใครก็ได้ช่วยเผารูปนี้ที
เห็นไหมว่ามันมีจุดเยอะมาก จุดแล้วก็รอยดำนะคะ แล้วก็ตรงแก้มเนี่ยเห็นปะแล้วผิวก็ดูคล้ำๆ
รูปยังไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะอยากจะได้เวอร์ชันซูมกว่านี้ใช่ไหมคะมา เวอร์ชันซูมมาให้ทุกคนดูกันแล้วค่ะโอ้ยตายแล้ว จะร้องแล้วนะเป็นยังไง คนเดียวกันไหม บอกเลยว่ามาไกลรูปที่3นี่นะคะนี่คือแอริกาค่ะทุกคนภายใต้ผ้าผืนนั้นคือพี่แอริกาที่เดินอยู่นะคะเวลาเราไปไหนเราก็เดินคลุมอย่างนี้นะคะถึงขนาดต้องปิดหน้าคลุมหน้าซ่อนหน้ากันเลยทีเดียวมันไม่มั่นหน้า
แล้วยิ่งธรรมศาสตร์ใครๆก็รู้ว่าตรงนั้นคือแดดแรงมากแอริกากำลังจะเดินไปที่ลานจอดรถนะคะ ไปขึ้นรถที่รถพี่งู แล้วพี่งูเห็นนะคะว่าทำไมน้องฉันเดินมาแบบนี้นางก็เลยถ่ายรูปไว้ค่ะแชะบอกว่านี่มันบ้าถึงขนาดนี้เลยเหรอ
รูปที่4นี้นะคะเป็นรูปที่แอริกาเริ่มรู้จักดูแลตัวเองเป็นแล้วนะคะก็จะดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะคะรูปสุดท้ายนี้นะคะก็เป็นรูปตอนที่แอริการับปริญญาแล้วนะคะเป็นช่วงแบบ สุดท้ายท้ายสุดของชีวิตมหาลัยแล้วทำให้เห็นว่าชีวิตก็ดูมีการพัฒนาขึ้นบ้างจริงๆใครที่ดูรูป 2-3 รูปแรกเสร็จเมื่อกี้เนี่ยรบกวนเข้าห้องน้ำไปแล้วก็เอาน้ำล้างตาด้วยนะคะ
แต่แอริกาต้องยอมรับเลยนะคะว่าเครื่องสำอางเนี่ยมีส่วนมากที่ทำให้เราดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้เรามาไกลถึงขนาดนี้นะคะแอริกาก็ต้องขอยกความดีความชอบให้กับครีมค่ะสกินแคร์นั่นเองที่ช่วยให้ผิวเราดีขึ้นขนาดนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่เราแต่งหน้าแต่ผิวหน้าเรายังไม่ดีอะโบขนาดไหนอะมันก็ไม่มั่นอยู่ดี มันก็ยังมีรอยโผล่ออกมา
เชื่อแม่มันก็ยังไม่ใช่มันก็ยังไม่มั่นอยู่ดีซึ่งครีมที่ช่วยกู้วิกฤตผิวแอริกะตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะคะก็คือ Pond's White Beauty นั่นเองราคาน่ารักมากถึงคบกันได้นานขนาดนี้และอีกอย่างนะคะที่แอริกะต้องเลือกใช้ Pond's White Beauty เนี่ยเป็นเพราะว่า เขาแตกต่างจากครีมอื่นตรงที่ว่าเป็นครีมเดียวนะคะที่มีวิตามินเข้มข้นทั้ง B3 C และ E ที่ช่วยสยบจุดแล้วก็ฝ้าแดดทำให้ผิวขาวอมชมพูนะคะ คือทุกคนต้องเข้าใจว่า ไอวิตามิน3ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นวิตามินที่จำเป็นต่อชีวิตของพวกเรามากเริ่มจากวิตามินซีเลยวิตามินซีเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวอมชมพูนะคะแล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ช่วยสร้างคอลลาเจนนะคะให้เราสวยวิตามิน B3 นะคะเหมาะกับชะนีชอบวิ่งหลบแดดแบบแอริกะมากหรือใครที่ชอบวิ่งหลบแดดหรือว่ากลัวแดดเนี่ยวิตามิน B3 ค่ะคือเพื่อนรักของคุณเพราะว่าวิตามิน B3 อ่ะมันจะช่วยลดจุดด่างดำนะคะแล้วก็ช่วยป้องกันผิวไม่ให้คล้ำเสียนะคะเวลาที่เราเจอแดดอ๋อแดดแรงเวอร์ต่อมานะคะคือวิตามิน E ค่ะ แบลเวอร์วิตามิน E อ่ะคือมันช่วยทำให้ผิวของเรา strong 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 นะคะ strong สำเนียงได้ไหมทำให้ผิวของเรา strong นะคะแล้วก็ช่วยป้องกันผิวเราเนี่ยจากมลภาวะต่างๆที่แบบ อีแล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นไปด้วยนะคะประเสริฐมากค่ะลูกทั้ง3ตัวเนี้ยบอกแล้วว่ามันใช่มันคือวิตามินทั้ง3ตัวที่ผิวของเราต้องการนะคะโอเคค่ะกลับมาที่ครีมของแอริกานะ Pond's White Beauty เนี่ยเขามี2สูตรค่ะก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้กันได้ตามความชอบความศรัทธากันเลยนะคะใครที่ต้องการผิวฉ่ำเด้งอมชมพูต้องซองนี้เลยนะคะเหมาะสำหรับผิวแห้งหรือผิวผสมนะคะต่อมานะคะซองสีชมพูค่ะผิวขาว matte เป๊ะมัน12ชั่วโมงเหมาะสำหรับผิวมันและผิวผสมปกติเราก็จะซองสีชมพูค่ะเพราะว่าเราผิวมัน
เอาละค่ะ เราหมดเรื่องที่จะมอยแล้วนะคะ ก็จะบอกไว้แค่ว่า ครีมนี่นะคะ ทั้งสองซองนี้แบบซองแอริกะได้มาจากในเซเว่นนะคะ แวะไปตำกันได้ทุกเมื่อ
แล้วก็เพิ่มเติมนะคะสำหรับสาวๆคนไหนเนี่ยที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Pond's Flawless White อยู่แล้วขอแนะนำให้ใช้เป็นนี่แทนนะคะ Pond's White Beauty นะคะซองสีชมพูลดจุดเร็วกว่าผิวใสเร็วกว่า2เท่านะคะ อย่าไปรอนานโยกมาใช้สีชมพูนะเดี๋ยวจะหาว่าแม่ไม่บอกพลีชีพขนาดนี้เนี่ยต้องกดไลค์นะคะกดไลค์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 ให้คลิปนี้ของแอริกะรัวๆเลยนะคะเดี๋ยวห้ามแคปรูปพี่ไปล้อนะก็แอริกะก็เชื่อนะคะว่าเพื่อนๆที่ได้เห็นคลิปนี้ก็คงมีกำลังใจมากขึ้นเราสามารถ transformer ตัวเองได้เรียกความมั่นใจมั่นหน้ากลับมาให้ได้นะคะขอเป็นกำลังใจให้ลูกสาวทุกคนสู้ต่อไปนะคะแอริกะขอตัว ลาไปก่อนแล้วนี่รักนะเนี่ยถึงทำขนาดนี้ไม่งั้นเนี่ยไม่เอาลูกมาโชว์หรอกโอเค บ๊ายบาย อ๋อลืมบอกฝากไปดูวิดีโอนี้ด้วยนะ